สวัสดีครับพบกันเป็นประจำทุกๆต้นเดือนอย่างนี้แหละครับ เดือนนี้เป็นเดือนมิถุนายนวันนี้กับผมธนากร ตันอาวัชนการครับ เรามาสำรวจดวงชะตากันในแต่ละเดือน ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง เดือนนี้เป็นเดือนม้าครับเมื่อเดือนม้ามา อะไรที่กระทบกับม้าก็คือเรื่องของ12นักษัตร แต่จังหวะชีวิตนั้นมันมีสองอย่างมันมีฟ้าและดิน ที่เราเรียกกันว่า เทียงกังกับตีกีเทียงกังคือเรื่องราวที่จะต้องเจอเราแน่ กับเรื่องราวอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องราวที่เราไปกระทำ ดังนั้นเวลาดูรายการของผมหรือเวลาผมพยากรณ์ออกไปมันจะมีสองอย่างเสมอ อันดับแรกคือเรื่องจะเจอแน่ครับ จะเจออะไรบ้างเรามาดูครับเริ่มต้นจากคนเกิดปีหนูก่อนครับ ปีหนูขยันขันแข็งด้วยอุปนิสัยตัวเอง ในเดือนนี้เขาจะเจอคำว่าเจียซิง แปลว่าฟ้าสั่งให้เดือนนี้เขาได้เจองานด้านบริการ ได้ไปพบปะผู้คนได้ไปกินอาหารอร่อย แล้วทำบุญสุนทานมีความสุขกับการได้เดินทางไปท่องเที่ยวไปเจรจาพูดคุยนั่นโอกาสมาถึงแล้วครับ แต่ตัวเจี้ยใช้นั้นไปเจอ ตัวเจี้ยซิงเมื่อกี้ไปเจอตัวเจี้ยใช้ข้างล่างเจี้ยใช้คือเรื่องราวของชีวิตในวันในเดือนนี้แหละครับ ชงกันครับหนูกับม้าชงกันในเดือนนี้คำว่าชงบางคนชงดี บางคนชงไม่ดีเพราะฉะนั้นอย่ากลัวคำว่าชง เจี้ยใช้คือเงินทองของคุณเอง แรงที่คุณทำเท่าไหร่ได้เท่านั้น เดือนนี้คนเกิดปีหนูให้ตัดสินใจเลย ถ้าสิ่งที่คุณทำมาตั้งหลายเดือนแล้วไม่ได้ความอย่าทู่ซีนะครับทิ้งไปเลยครับ แล้วเริ่มต้นตัวใหม่ๆ ให้ระวัง อะไรระวังเรื่องเครดิตเนี่ยครับที่ขาดทุนมา 4-5 เดือนแล้วนั้นไม่ทนเลยครับเพราะเครดิตกำลังจะเสียครับ เพราะตัวเจียซิงเจอเจี้ยใช้คือต้องรักษาเครดิต งานประจำยังดีอยู่งานที่คุณคิดว่าจะรวยเข้ามานั้น ให้ทิ้งไปเลยมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นความรับผิดชอบดีขึ้นเหมือนมีแม่เข้ามาจูงมือกลายเป็นคนอุปถัมภ์ นั่นหนูครับ ต่อคนเกิดปีวัว เจียกัวแปลว่าวัวเดือนนี้ คุณมีโอกาสได้สัมผัสกับ งานราชการผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ตัวคุณเองค่อนข้างจะกลายเป็นคนมีระเบียบเข้มงวดแข็งแกร่งขึ้นรับผิดชอบไม่ผิดนัดเป็นคนตรงไปตรงมานั่นคือฟ้าสั่งให้มาเจออะไรเจอเพียงอิงเพียงอิงคือความคิดของคุณจะหลุดมากเกินไป เกินที่มันจะเกิดขึ้นแล้วไปอะไรไปไห่ครับ ไห่คือนั่งท่ามกลางสมาคมนักนินทา สองอย่างนั้นมาเจอกันอะไรจะเกิดขึ้นการงานของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงงานเยอะ พอกหางหมูเอาไว้นานเกินไปทำไม่ทันแล้วครับ ดังนั้นถ้าใครรู้ตัวต้องเริ่มทำตั้งแต่บัดนี้ครับ สุขภาพคุณเริ่มทรุดโทรมเริ่มไม่ค่อยดูแลตัวเองไม่ทันดังนั้น การเข้ากับคนอื่นการพูดคุยกับคนอื่น ต้องมานั่งใจเย็นๆเข้าใจคนอื่นให้มากสักนิดหนึ่ง แล้วคุณ จะสู้กับเขาได้ในเดือนนี้นั่นวัวครับ เรามาดูคนเกิดปีเสือครับคนเกิดปีเสือธาตุไม้ บูปีเกียงปีเกียงแปลว่าพี่น้องเพื่อนฝูงคนกันเอง คนที่เคยรู้จักกันหรือคนประเภทเพศเดียวกันเข้ามาในชะตาชีวิตมากขึ้น คุณมีความกระตือรือร้น มีความอยากได้ มีความ รู้สึกว่าตัวเองเต็มที่เกิดขึ้นแปลว่าฟ้าให้คุณพร้อมสำหรับคนเกิดปีเสือแล้วไปเจอตัวเสียกัวเสียกัวนั้นแปลว่าอะไร มองเห็นอะไรที่มีอำนาจคุณกล้าสู้ คุณจะเปิดเผยความลับคนอื่นได้มาก แต่ไปซาหะผู้อุปถัมภ์ค้ำจุนเข้ามาหนุน ดังนั้นคนเกิดปีเสือถ้าเป็นผู้นำองค์กรต่างๆแปลว่าเสียงดีแต่คะแนนไม่ได้ นี่คือตัวนี้ครับ ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นสองอย่างขาดความสามัคคีกับเพื่อนร่วมงาน เพียงแต่คุณไปมองจุดอ่อนคนอื่นมากเกินไปทำให้การงานของคุณนั้นเหน็ดเหนื่อยแบกภาระมากขึ้น ผลตอบแทนก็น้อย เคยทำงานได้วันหนึ่ง300แต่ตอนนี้ได้250เอง <laughs> แล้วเสือกเข้ากับญาติไม่ได้ด้วย <laughs> คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะคุณเป็นคนไปจับผิดเขานั่นคือเสือต้องระวังครับจะแม่นไม่แม่น คุณเป็นคนพิจารณา ชอบใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งและฝากติดตามผมเพราะเราไม่ ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไร ให้คุณฟรีๆโชคดีพบกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีครับ